สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง มาถึงแล้วนะท่านผู้ชมเนาะที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง ในวันนี้นะท่านผู้ชม มาพร้อมกับบรรยากาศเย็นๆหนาวๆนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ค่อนข้างเงียบนะท่านผู้ชมแอดมินก็เดินทางมาจากบ้านก็ประมาณ1 ชั่วโมงเต็มๆนะท่านผู้ชมสำหรับในวันนี้เนาะ มองไปก็มีแต่สวนยางนะท่านผู้ชม บรรยากาศเช้านี้เนาะก็รู้สึกเงียบนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามีแต่แอดมินเนาะที่อยู่ที่ตรงนี้นะท่านผู้ชม วันนี้อากาศหนาวนะท่านผู้ชมเนาะก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเช้านี้นะท่านผู้ชม อากาศเย็นนะท่านผู้ชมเนาะมาถึงตอน 9:30พอดีนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็เดินทางมา1 ชั่วโมงเต็มๆเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมแอดมินจับเวลามานะท่านผู้ชม ก็ค่อนข้างเงียบเหงานะท่านผู้ชมเนาะเช้านี้นะท่านผู้ชมไม่ทราบว่าคนไปไหนกันหมดนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเช้านี้เนาะก็เดินทางมาด้วยกันนะท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเทพนศกรด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเนาะอากาศก็เย็นจริงๆเลยนะท่านผู้ชมเงียบมากเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอพรกับหลวงปู่สวงกันก่อนนะท่านผู้ชมอากาศหนาวจริงๆเลยนะท่านผู้ชม เย็นแล้วก็หนาวมากเลยนะท่านผู้ชมนะเย็นมาก หนาวมากจริงๆนะท่านผู้ชมสำหรับเช้านี้เนาะบรรยากาศหนาวเย็นจริงๆเลย อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับช่วงฤดูหนาวอย่างนี้นะท่านผู้ชม ความสวยงามยังมีอยู่ที่นี่ ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะ เราเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชม สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเนาะ ส่วนใครที่เคยมาแล้วก็อาจจะเห็น กับตาตัวเองแล้วนะท่านผู้ชมเนาะส่วนใครที่ยังไม่มา แอดมินก็จะพยายามถ่ายทอดบรรยากาศสวยๆยามเช้าแบบนี้นะท่านผู้ชมมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ แต่แอดมินจะเข้าไป ไหว้หลวงปู่สวงก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเมื่อมาถึงแล้วเนาะก็จะถวายน้ำแดงท่านนะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามที่มีให้ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ ก็เข้าไปไหว้หลวงปู่สวงด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเช้านี้เนาะ เราขอจุดธูปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ จะมาเสี่ยงเซียมซีกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเช้านี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเสี่ยงเซียมซีกันก่อนเนาะว่าเราจะได้เซียมซีตัวไหนนะท่านผู้ชม เซียมซีนะท่านผู้ชมที่หล่นมานะท่านผู้ชมเป็นเลข28นะครับ สำหรับวันนี้เนาะตัวเลขที่แอดมินเสี่ยงเซียมซีก็คือเลข28นะท่านผู้ชม ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลข28ในงวดนี้เนาะ อากาศเย็นจริงๆนะท่านผู้ชมสำหรับเช้านี้เนาะ หนาวเย็นมากนะท่านผู้ชมก็ดูแลรักษาตัวเองนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับในเช้านี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับหลวงปู่สวงกันดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ ในเช้านี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปใส่รองเท้ากันนะท่านผู้ชมเนาะเพราะแอดมินถอดรองเท้าไว้ด้านนอกเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปขอตัวเลขกับหลวงปู่สวงด้วยกันในเช้าวันนี้นะท่านผู้ชม บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบเหงานะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า มีแต่แอดมินเดินทางมาในเช้านี้นะท่านผู้ชม ก็บรรยากาศก็เงียบๆนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์เนาะ ความสวยงามยังรอคุณอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม พร้อมกับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขที่ต้นมะขามแล้วก็จะ พาท่านผู้ชมไปไหว้หลวงปู่สวง ด้านโน้นกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาขอตัวเลขเนาะ ได้เจอแสงแดดนะท่านผู้ชมก็ค่อยอบอุ่นกันหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าไม่มีแดดก็คงจะแย่นะท่านผู้ชม เพราะว่าอากาศเย็นมากแล้วก็หนาวมากจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮง ความสวยงามยังรอคุณอยู่ที่นี่พร้อมทั้งความสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับหลวงปู่สวงที่กระท่อมละสังขาร หลวงปู่สวง แอดมินพยายามเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชม ให้ได้รับชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยมา ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะส่วนใครที่เคยมาแล้วก็อาจจะเก็บความประทับใจเหล่านี้ไว้ในใจนะท่านผู้ชม ท้องฟ้าก็สีฟ้าฟ้ากันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมสีสวยๆสดๆกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม หลวงปู่สวงอย่าลืมมากราบไหว้แล้วก็มาขอพรกับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะ เราพยายามเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้ มาฝากท่านผู้ชม ที่ชมอยู่ทางบ้านนะท่านผู้ชม หากคำพูดใดไม่เพราะสนอหูก็ต้องกราบขอประทานอภัยกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ไม่มีใครทำอะไรให้ถูกใจกันหมดทุกครั้งนะท่านผู้ชมแม้แต่ตัวเราเองเนาะ เดี๋ยวแอดมินก็จะเข้าไปจุดธูปขอพรก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศช่วงเช้าเงียบจังเลยนะท่านผู้ชมเนาะ พร้อมกับอากาศที่หนาวเย็นจะเยือกนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ ความสวยงามยังมีอยู่ที่นี่ รอให้คุณมาพิสูจน์ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม บรรยากาศเย็นสบายถึงหนาวจัดเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเช้าวันนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขที่ต้นมะขามนะท่านผู้ชมเนาะ กับภาพบรรยากาศสวยๆยามเช้าแบบนี้นะท่านผู้ชม พร้อมกับความหนาวเย็นกันจังเลยนะท่านผู้ชม มาขอตัวเลขที่ต้นมะขามกันดีกว่านะท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้เรามาขอ2ตัวตรงๆกันเลยนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ มาดูซิว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนกับ2ตัวตรงๆที่เราจะขอให้ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเนาะ จะมาส่องดูด้วยกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขก็อย่าลืมนะท่านผู้ชม อากาศเย็นมากนะท่านผู้ชมเนาะ รู้สึกว่าจะหนาวมากๆเลยนะท่านผู้ชม แอดมินก็หนาวมากเลยนะท่านผู้ชมเนาะ จะมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ ส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะเผื่อเห็นแตกต่างกันนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม เห็นเลข6อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ6อะไรท่านผู้ชม มันเลข68นะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้เนาะ68 86นะท่านผู้ชมเนาะ68 86เนาะ หรือจะเป็น6กับ9ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเนาะ68 86หรือจะเป็น98 89ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ6886นะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็น9889ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม อันนี้เลขอะไรท่านผู้ชม ด้านบนตรงนี้เป็น6กับ8นะครับตรงนี้6แล้วก็อันนี้เหมือนเลข1ไหมท่านผู้ชม6886 6116นะท่านผู้ชมเนาะ6116นะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็น6886หรือจะเป็น9889ก็ได้นะท่านผู้ชมสำหรับตรงนี้เนาะ3คู่ชุดสวยๆนะท่านผู้ชม6116 6886 9889เนาะสำหรับตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮง นี่คือต้นมะขามที่ให้ตัวเลขของเรานะท่านผู้ชม สูงตระหง่านเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับต้นมะขามที่อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามยังมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม สำหรับเช้านี้อากาศก็หนาวจัดเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะดูแลรักษาตัวเองกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเช้านี้นะท่านผู้ชม ความสวยงามยังมีอยู่ที่นี่รอให้คุณมาค้นพบรอให้คุณมาพิสูจน์ที่นี่ ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม ตัวเลขเราได้มาแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วย หรือใครมองเห็นแตกต่างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้ เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ